อย่าเพิ่งไป คิดนะตัดสินใจเลยว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยคนคนนี้ใช่และคนนี้ใช่แน่นอนแหละคนนี้คือที่สุดแหละเกิดความคาดหวังว่าเขาจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะคะทุกคนมันไม่ใช่ค่ะอยากจะบอกให้นะคะว่าใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตเราอ่ะมันอยู่ในช่วงของการเรียนรู้นะทุกคนเพียงแค่เราอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าใครจะใช่หรือไม่ใช่นะคะส่วนอนาคตจะใช่หรือไม่ใช่ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะเพราะบางทีคนเราอ่ะมันไม่ได้ดีแบบเนี้ยเสมอไป5ปี10ปีมันไม่ใช่ค่ะบางคนเดือน2เดือน3เดือนก็ออกลวดลายแล้วก็มีนะคะบางคนเป็นปีก็เพิ่งออกอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นการที่ใครจะเข้ามาในชีวิตเราอ่ะเราแค่นะคะขอบคุณเขาและก็ตั้งใจเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปนะคะอย่าเพิ่งไปตัดสินและที่สำคัญอย่าเพิ่งไปคาดหวังนะคะว่าเขาจะคือคนสุดท้ายในชีวิตเราค่ะหลายคนมักจะ ตัดสินไปแล้วนะคะว่าเขาจะคือ รักเนี่ยรักสุดท้ายของฉันแหละนะคะแต่เพิ่งไปคาดหวังแบบ 100% นะคะแค่เรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะและถ้าเขาคือคนที่ใช่เขาก็จะอยู่กับเราแบบยาวๆจ้า